นี่ชวบอืมโคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่กับ skin เปิดตัว อนิเมชั่นเปิดตัวสุดหรูคู่นักซิ่งนะผมเป็น ท่าเต้นเปิดตัวของแมคลาเรนตอนนี้ก็ได้เข้ามาในไทยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ EXDgamer นะครับ โอเคครับผมวันนี้มันก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนี้มันก็มีการันตีได้ ด้วยนะผมมีการันตีด้วยเออใช่มีการันตีด้วยนะผมการันตีสูงสุดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเพชรนะครับผมไม่รู้เท่าไหร่พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมถ้าใครมี หนึ่งพันแปดร้อย นี่คือได้ชัวร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมมันมาในรูปแบบ กล่องสุ่มเก้าทีนะครับผม นี่นะครับผมการันตีได้ท่าเต้นชัวร์นะเฮ้ยนี่มันอยู่ด้านบนเลยเหรอค่ายปลาเกอร์แล้วก็ชุดใหม่ด้วยนะผมเป็นชุด ชุดอะไรอะซุปตา วันนี้พี่ก็ไม่ขออะไรมากขอท่าก็พอนะผมไม่อยากได้ชุดนะครับ ถ้าได้ชุดก็ ช่างมันแต่ก็ท่าก็ชุดก็ ไม่รู้ว่ามันเหมือนอะไรไม่รู้เสื้อไม่ค่อยชอบอ่ะนะผมส่วนนี้ก็เป็นของกงกงเกลือเกลือนะครับผมนี่ก็เป็นอ่าร่ม ไอบอร์ด ไม่ใช่ไอบอร์ดดิเออนี่ก็ของเกลือกระเป๋า skin อะไรต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้ก็มันเป็นกิจกรรมที่กดออกสองครั้งนะครับก็สามารถเลือกกันได้นะผมว่าเราจะเอาวันไหนออกนะผมเดี๋ยวพี่ขอเป็นอืม กล่องสุ่มอ่ะอ่าเอาเป็นอ่าแต่แต่แต่ นี่ออกละกันเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ เดี๋ยวนะ เอานี้ออกนะผมแล้วก็ อันนี้ก็ได้เอออันนี้พ่อพี่มีแล้วนะผม อันนี้พี่ก็มีแล้วมั้งใช่ปะหรือว่ายังไม่มีว่าอันนี้งั้นขอแบบชัวร์ๆแล้วกัน ขอนี้ออกกับอันนี้ออกอันนี้พี่ยังไม่มีอันนี้ยังไม่มี อันนี้แล้วกันอันนี้พี่มีแล้วนะผมไปครับผม สุ่มครั้งแรกก็เก้า diamond นะครับครั้งที่สองก็ยี่สิบเก้านะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันนะผมถ้าออกอันแรกนี่คือแบบ peak แหละนะผมไปไปแปดสิบครั้งที่สองก็ไปไส้สองก็ยี่สิบเก้านะผม ชุด มันก็จะไล่ไอเอาสีฟ้าฟ้าเนี่ยใช่ปะอันต่อไปไม่ skin ปืนกระเป๋าก็อันเนี้ยนะผม skin ปืนสองอันนี้หรือว่ากระเป๋าชัวร์นะผมไปครั้งที่สามก็ ยี่สิบเก้าสี่เก้าเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ทันได้ดูเมื่อกี้นานเห็นปะ เฮ้ยถาวร เฮ้ยก็มาดวงดีอะครับผมครั้งต่อไปไม่ skin ปืนก็ กระเป๋าชัวร์เก้าสิบเก้าไปครับผม วันนี้พี่ขอหมดไม่เยอะนะครับผมเพราะโธ่ แม่ ไปอีกสามอีกสี่นะครับผมครั้งละต่อไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่โอเคผมก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มหาเพชรสุ่ม ไอ ดี นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเพชรไม่มี ไอ ดี หรือว่าอยากจะหาเพชร Free Fire นะครับผมก็มาลองสุ่มเว็บนี้ดูนะครับผมก็จีโซนนะครับแต่พี่จะมาลองสุ่มดูว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะผมให้ทุกคนใส่ password ลงไปพาสล่างสองครั้งแล้วก็กดสมัครเช็คแค่นี้นะผมง่ายนะผมพี่ก็โอเคครับเมื่อเรากดสมัครแล้วมันก็จะเข้าให้เลยนะผมเฮ้ยเคเติมสองร้อยหมุนฟรีหนึ่งครั้งทุกคนเติมสามร้อยหมุนฟรีสองครั้งเว้ยเติมห้าร้อยหมุนฟรี แถมฟรีห้าครั้งคุณดูแล้วก็ระบบเติมเงินก็มีซองของขวัญอย่างเดียวก็สามารถมาดูได้ตามนี้เลยนะผม ห้าขั้นตอนนะครับผมอ่าตามนี้เลย โอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมพี่ขออนุญาตไปเติมเครดิตสักครู่หนึ่ง พี่ก็น่าจะเติมประมาณสักสองร้อยละนะผมเพราะพี่จะมาสุ่มจะได้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับผม เราจะมาเล่นสุ่มนี้ก็ได้สุ่มหมัดนะผมส่วนอันนี้ก็ให้ทุกคนใส่ ยู ดี ของตัวเองไปเลยนะครับผมมันสุ่มครั้งละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเครดิตด้วยการันตีนะผม ไอ ดี จะเพิ่มทุกๆชั่วโมงนะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะจะมารอลุ้นกันนะผมว่า ไอ ดี จะหมดหรือเปล่านะ ของเรามันหมดคุณดู ยังหมดอยู่ มาสุ่มอีกหนึ่งชั่วโมงโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตรออีกสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกันตอนนี้โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วจะครบแล้วโอเคครบแล้วไปครับผมอ่านี่ไงได้แล้ว เราเราลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้หมัดอะไรนะเฮ้ยเราต้องรีบสุ่มเฮ้ยไซตามะ เฮ้ย คิดว่าคุณได้รับหมัดไซตามะมันต้องติดต่อทักเพจนะครับผมโอเคก็นี่นะครับผมไอดีที่พี่ได้มาเว้ยเป็นหมัดไซตามะ โอเคถ้าใครอยากสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ นี่ไงออกแล้วครับผมชุดไดบอลชุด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 ซุปตราซุปตาทำไมมันไม่ได้กระเป๋าวะ เอ้ยทำไมมันไม่ได้ท่าเต้นว่างงเตอะ เข้าไปเปิดต่อไปก็สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็ถือว่าออกง่ายอยู่นะท่านี้นะผม ต่อไปก็สองร้อยเก้าจากพี่ที่พี่อยากได้ก็คือไอ้นี้อย่างเดียวอ่ะคุณดู ท่านะครับเป็นท่าเปิดตัวนะครับผมมันเหมือนมันมีสองชิ้นแล้วนะท่าเปิดตัว อันนี้เป็นชิ้นที่สองแล้วนะครับผม มาขอหน่อยเถอะสี่ร้อย พอไปครับไปครับผมครั้งสุดท้ายไปครับ ได้ชัวร์อันนี้ครับผม นี่ ชวบอืมโคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่กับ skin เปิดตัว ก็สวมใส่ไปนะผมโอเคเดี๋ยวมารอดูกันเลยครับผมเป็นสำหรับ skin นะ อันนี้ก็ไอเอ็มพีแล้วอันนี้ก็สเปซเมื่อกี้นะผมสีไฟไฟเพิ่มเป็นยำมานะครับผมอ่าแล้วก็ skin ปืนนะครับผมก็ เอ้ยเดี๋ยวขอดูกระเป๋าก่อน กระเป๋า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 ไดนามิกไม่มีอ่ะ เป็นท่าเปิดตัวก็คือเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าดีนี่นะผม นี่ สวมใส่ไปเลย ก็เท่อะรวยอะนะอืมนาน ก็รวยครับอืมเดี๋ยวรอดูนะนี่นะครับผมเป็นท่าเปิดตัวแบบนี้นะผมนี่เห็นปะ ก็เท่บอกเลย ดูนะ โคตรเท่กาลาเก้เซเบรีเคเบรีเคเซเบรี นะครับผมอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นชุดนะผมเดี๋ยวไปเปิดกันดูนะฮะ แพ็กเกจชุดเว้ยเปิดไป นี่เป็นก็สี่ชิ้นห้าชิ้นนะผม โอเคเดี๋ยวไปสวมใส่กันดูนะผมพี่ขอเปลี่ยนตัวละครก่อน
Everything for the family.
Chegou a
ตัวละครก็เปลี่ยนตัวนี้แล้วกันนี่นะผม ทุกชุดนี่ เท่มากเท่ปะไม่รู้อ่ะ
Chegou a hora, solta o som.
ก็เท่อยู่แหละนะผมเป็นชุดของผู้ชายนะผม มีหนวดไอ้นี่ไม่เกี่ยว ดูใกล้ๆดิมันมีสายนะผมก็ดูเอานะครับผมเป็นชุด
Chegou a hora,
ชุดซุปตานะ ครับผมก็หมดไปหมดตู้นะผมแต่ชุดของพี่ออกก่อนนะครับพี่เลย
solta o som.
แต่ถ้าเอาจริงๆมันไม่ค่อยเกลือนะแต่ของพี่อันเนี้ยหมดแค่เท่าไหร่เองเมื่อกี้นะผมมันออกอยู่ออกง่ายอยู่ก็ลองทุกคนลองไปเอาออกเหมือนพี่ดูนะผมถ้าใครอยากได้ชุดนะเอาสองชิ้นนี้นะผมก็มันอาจจะได้ชุดง่ายหน่อย นะครับ โอเคแล้วก็อีกอัน หนึ่งก็ฝากกันด้วยกับกิจกรรมฟรีพาสนะผมสำหรับใครที่ยังไม่เติมนะครับ พี่ก็ยังไม่เติมเดี๋ยวพี่ก็จะ โอ้ไม่พอว่ะขาดนิดเดียวเองโอเคเดี๋ยวก็ไปเติม นะผมโอเค ก็ฝากกันด้วยนะผมกับกิจกรรมฟรีพาสนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะผมสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าพี่จะมาสุ่มอะไรอีกก็อย่าลืม ฝากด้วยนะผมกับกิจกรรม ทุกๆกิจกรรมพี่อาจจะสุ่มบ้างไม่สุ่มบ้างก็รอดูเลยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าใครอยากได้เพชรนะครับผมพี่มีเว็บสุ่มเพชรสุ่ม ไอ ดี นะครับผม ก็เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับลองไปสุ่มกันได้นะครับผม โอเคตอนนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ